สวัสดีครับ ดี พี ที BIM Project โดยกรรมการและที่ปรึกษาจากบริษัท BIM Studio จำกัด และบริษัท Span Consultant ขอการนำเสนอการเขียนแบบเขื่อนป้องกันตลิ่งด้วยการใช้ BIM นะครับ มีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะมีข้อมูลจากแบบที่เป็น สอง มิตินะครับ ในโปรแกรม AutoCAD นะครับ ยกตัวอย่างแนว contour ตัวนี้ เราจะส่งแนว contour ที่เป็น สอง มิติไปยังโปรแกรมที่ชื่อว่า Autodesk Revit ครับ แล้วตัวโปรแกรมจะทำการคำนวณแบบจำลองของแนว contour เป็น สาม มิติครับ ดังรูป หลังจากเราได้แบบจำลองแนว contour แล้วนะครับ เราจะสร้างแบบจำลองของเขื่อนป้องกันตลิ่งครับ โดยที่รูปแบบและการสร้างแบบจำลองของเขื่อนนี้ เราจะสร้างตามหลักการออกแบบของเขื่อนนะครับ แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานของกรมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลเสาเข็มนะครับ เสาเข็ม A เสาเข็ม B เสาเข็มคอล หรือแม้กระทั่งตัวปริมาณหินทิ้งนะครับ ชั้นทราย แล้วก็หินเรียงต่างๆเนี่ย เราจะขึ้นเป็นโมเดลทั้งหมดนะครับ และหลังเราหลังจากเราได้โมเดลหรือแบบจำลองแล้วเนี่ย เราจะนำแบบจำลองเขื่อนดังกล่าวนะครับ ไปทำเป็นแบบก่อสร้าง โดยที่การทำแบบก่อสร้างนะครับ เราจะทำผ่านแบบจำลองตัวนี้ เวลาเราตัดแนวรูปตัดนะครับ เราจะได้รูปภาพแนวสันเขื่อนมาดังรูปครับ โดยที่จะมีองค์ประกอบของโมเดลมาครบถ้วนนะครับ ทุกๆอย่างที่เห็นในรูปตัดนี้นะครับ มาจากโมเดลตัวเดียวกัน ทำให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นในการเขียนแบบครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเปลี่ยนหน้าตัดไปตัดแนวอื่นนะครับ เราก็จะได้รูปตัดที่ตรงกับโมเดลนะครับผมนะครับ อีกทั้งเนี่ยเรายังสามารถทำแบบก่อสร้างได้โดยการคลิกเข้าไปที่โมเดล และตัวโมเดลจะบอกข้อมูลของแบบมาว่านะครับ บริเวณนี้เป็นทรายถมชุ่มน้ำอัดแน่นปริมาณเท่าไหร่ บริเวณนี้เป็นหินทิ้งมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขแบบนะครับ ปรับแบบได้ง่ายต่อการปรับแบบนะครับ ปริมาณจะเปลี่ยนแปลงไปตามหน้าตัดที่เราแก้ไขครับผมครับ ภาพรวมของการทำแบบก็จะได้ประมาณนี้ครับโอเคครับ หลังจากที่เราได้แบบก่อสร้างจะผ่านจากการใช้แบบจำลองสารสนเทศสามมิติแล้วนะครับ เราจะส่งแบบจำลองสารสนเทศสามมิติตัวนี้ไปยังโปรแกรมที่ชื่อว่า Navisworks Manage ครับ เพื่อจัดการการก่อสร้างนะครับว่าการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับ สร้างอะไรก่อนและหลังนะครับ เพื่อไปวาง sequence งานก่อสร้างนะครับ แล้วโปรแกรม Navisworks Manage จะทำเป็น Animation หรือเขาเรียกว่า โฟร์ ดี Simulation ออกมาให้เรา ดูครับผม นะครับทำให้การวางแผนการจัดการการก่อสร้างนะครับ ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มองเห็นภาพนะครับในทุกฝ่าย นะครับ หลังจากที่เรานำมาวางแผนงานนะครับ การก่อสร้างเขื่อนเนี่ย ในโปรแกรม Navisworks แล้วเนี่ย เรายังสามารถส่งต่อแบบจำลองตัวนี้นะครับ ไปยังโปรแกรมที่ชื่อว่า Lumion นะครับ เพื่อนำเสนอ ในเชิงความสวยงามมากขึ้นยิ่งขึ้นครับ แล้วก็นอกจากการเขียนแบบสามมิติงานเขื่อนที่ได้ชมไปแล้วนะครับ คุณลักษณะพิเศษของการเขียนแบบสามมิติ คือการเขียนงานอาคารด้วยนะครับ จะให้ชมตัวอย่างของการเขียนแบบสามมิติกับงานอาคารนะครับผม โอเคครับ คุณลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของของ BIM นะครับ คือการนำมาเขียนแบบงานอาคารครับ โดยการสร้างแบบจำลองทั้งงานโครงสร้าง งานสถาปัตย์นะครับ งานระบบอาคารต่างๆ และเราสามารถนำแบบจำลองตัวนี้นะครับ ไปทำเป็นแบบก่อสร้างสามมิตินะครับ โดยมีรูปแบบที่ เป็นสามมิติ แล้วก็ได้ปริมาณงานออกมานะครับ มีความสมบูรณ์ครบถ้วนของแบบมากกว่าแบบสองมิติเดิมครับ และนอกจากที่เอามาจัดทำแบบก่อสร้างแล้วนะครับ เรายังสามารถส่งแบบจำลองอาคารนะครับ ไปยัง Navisworks นะครับ เพื่อที่จะจำลอง การก่อสร้างนะครับ สามารถนำไปวางแผนงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็ วางแผนงานเพื่อการบำรุงรักษางานอาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าการใช้แบบจำลองสารสนเทศสามมิตินะครับ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ก็ การนำเสนอทั้งงานเขื่อนและงานเขียนแบบอาคารนะครับ โดยการใช้ BIM นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ รับชม ขอบคุณมากครับ